สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ มาทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ อันนี้เป็นตรีโกณมิตินะครับ วาดรูปตามโจทย์กำหนดเลยครับ มุม A มุม B มุม C เวลาเขียนสามเหลี่ยมให้เรียงไปเลยนะครับ มุม A B A C คือ 45 A C นี่คือ 60 เพราะฉะนั้นอัตโนมัติเลยครับ 75 องศา มุมภายในสามเหลี่ยมนะครับ ด้าน B ก็อยู่นี่ ด้าน A เล็กก็อยู่นี่ C เล็กก็อยู่นี่ B เล็กโจทย์กำหนดไหม 20 ตรงนี้คือ 20 เอาละเขาอยากรู้พื้นที่สามเหลี่ยมเอาพื้นที่สามเหลี่ยมก็มานี่ครับ ถ้าเราอยากเอาด้านที่เรารู้นะครับเศษ1ส่วน2เอา A กับ B แล้วกันนะครับ คูณด้วย sin C นะครับ วิธีจำก็ AB ก็จะเป็น C sin C ถ้า AC ก็จะเป็น sin B สลับกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าเลยครับ B รู้แล้วคือ 20 sin C คือ sin 60 เอาแทนค่าที่รู้ก่อนนะครับ 1 อันนี้ตัดปุ๊บได้ 10 10 sin 60 sin 60 ก็คือรูท3ส่วน2ตัดทอนครับ ก็ได้เหลือ A นะครับ A ยังอยู่นะครับกับนี่รูท3แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมจะได้อย่างนี้ เอาเราก็มาหา A นะครับ หา A จากตรงนี้ จาก A ส่วนด้วย sin ของ A เท่ากับ B ส่วนด้วย sin ของ B A ตรงนี้มันจะกับจริงๆมันจะเท่ากับ C ส่วนด้วย sin C นะครับ แต่เราเอาที่เกี่ยวข้องก็พอ เราอยากได้ A เราคูณไขว้ขึ้นไป A เท่ากับ B คูณกับ sin A ส่วนด้วย sin B นะครับ เอาแทนค่า B คือ 20 sin A sin A sin A คือรูท2ส่วน2ส่วนด้วย sin B คือ 75 อันนี้เท่ากับ 10 รูท2ส่วนด้วย sin 75เอาเรามาหา sin 75 จากสูตร sin ของ A บวกกับ B นะครับ เท่ากับกระจายเลยครับ sin cos นะครับ sin A cos B บวกตามกัน sin cos cos sin B sin cos cos sin อ่ะแต่ A กับ B เราอยากได้ 75 75 เกิดจากมุม 30 บวกกับ 45 อ่ะมุมที่เรารู้จัก sin 30 แทนไปเลยนะครับ sin A sin 30 cos เวลาเราทำจริงเราไม่ต้องมาเขียนเพิ่มนะครับ อันนี้คือเขียนให้รู้นะครับ คูณด้วย sin 45 แทนค่าเลยครับ sin 30 1ส่วน2คูณ root 2ส่วน2บวก cos 30 root 3ส่วน2คูณ root 2ส่วน2เอามี root 2กับ root 2ส่วน 2 เป็นตัวร่วมดึงออกมา เหลือ sin 30บวก1นะครับ ส่วนด้วย 2 ก็จะกลายเป็น 2 คูณกับ root 3บวก1ส่วนด้วย 4 แบบนี้นะครับ เอาละเพราะฉะนั้นสรุปเลย เพราะฉะนั้น a จะมีค่าเท่ากับ 10 root 2ส่วนด้วย root 2คูณกับ root 3บวก1ส่วนด้วย 4 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน root 2ตัด root 2ย้ายขึ้นไปคูณ เท่ากับ 40 ส่วนด้วย root 3บวก1อันนี้คือ a เอา a มาเสียบตรงนี้ เอา a อันนี้ตัดทอนเหลือ 5 เหลือ 5 5 root 3นะครับ กลายเป็น 5 นะครับ 5 root 3เอา a คูณกับ a นะครับ คูณกับ a อย่างนี้เอาแทนเข้าไป 5 4 20 200 root 3ส่วน root 3บวก1 200 root 3 200 root 3ตอบข้อ 2 นะครับ ข้อนี้ตอบข้อ 2 นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ